ครับ สวัสดีครับผม ก็พบกันช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นตอนนี้ก็มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยยังไม่เสร็จนะครับ พอดีเมื่อเช้ามีปัญหาอยู่นิดนึง เครื่องดับ สตาร์ทไม่ติดนะ สตาร์ทไม่ติดสันนิษฐานว่าระบบน้ำมันมันไม่ นั่นก็เลย สตาร์ทอยู่นานก็ไม่ติดพารอบบ้าน พอพารอบบ้านก็ปรากฏว่า <laughs> ไปถึงบ้านติดดีเดย์นะ ไปถึงบ้านติดดีเดย์ก็เกเที่ยงนะตีสิบนะ ก็เลยก็ว่าเดี๋ยวก็เข้ามาลงมาช่วงบ่ายนะวันนี้ก็ลงมาบ่ายตอนบ่ายสามนะ บ่ายสามก็ คืบหน้านะตอนนี้ก็ เซตไป ไม่มากนะ เศษหนึ่งส่วนสี่นะประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ แต่เป็นฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ครึ่งนึงนะ ครึ่งหนึ่งของฝั่งตะวันตกนะ ครึ่งหนึ่งของตะวันตกส่วนฝั่งตะวันออกก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่นะครับ แล้วก็พักผ่อนนิดดื่มน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า พอตัดหญ้าแล้วเห็นอะไรบ้างนะครับ ชื่นใจ เป๊ปซี่อ๋อไม่ใช่ เป๊ปซี่ น้ำหนึ่งขวด ช่วงบ่าย ไม่หมดนะ อะไรออก น้ำเย็นๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปดูกันครับผม ครับก็ มาดูกันนะครับ ก็มาเช้านี่ก็ได้ตัดหญ้าไปตรงนี้นะ บนถนนเนี่ย พอเสร็จพอดีนะเครื่องดับ พอจากนั้นก็ปรับสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติด พอสตาร์ทไม่ติดนี่ก็ ว่าไปเอาสาเหตุว่าเป็นคาบิโอน้ำมันไม่ลงมั้งอาการก็คือว่าน้ำมันไม่ลงนะ น้ำมันไม่ลงก็ พาขึ้นรถกลับบ้านก็ว่าไปเช็คเครื่องเช็คเลย ก็ไปถึงบ้านนะไปถึงบ้านทดลองสตาร์ท ไปอาจังเลยนะอาจังเลยว่าไอ้แรกสตาร์ท ติดดีเดกันนะท่านในท่านว่ามันคงจะ ระวังแต่ว่าถูกวางบนรถ กลับบ้านมันสะเทือนกลับนะมันน้ำมันก็ อาจจะมีอะไรไปอุดตันนะ อะไรไปอุดตันก็เลยดับนะครับพอช่วงบ่ายก็ได้มา ตัดต่อนะครับก็ตรงนี้ก็ มาเช้าเห็นนะครับก็หลอก มากนะครับหลอกมากนะ เกี่ยมพวกเขานะแล้วก็แน่นด้วยนะหญ้าแน่นด้วย หญ้าแน่นด้วยก็พอตัดแล้วก็เนี่ย ก็อย่างน้อยก็พอได้เห็นต้นไม้บ้างนะครับเห็นต้นไม้บ้างนี่แนวเด่นนะ แนวเด่น แนวเดี๋ยวดัวแต่หน้านะ มาเดินแลกกันสักนิดนะ ก็ เดี๋ยวก็ถือโอกาสนี่นั่นกันนะ เคี่ยวมา ตัดกิ่งกล้วยด้วยนะเคี่ยวมาตัดกิ่งกล้วยด้วยนะเดี๋ยวไปเอาเคี่ยวก่อนนะ ไปเอาเคี่ยวก่อน ก็เดินไปพลางเนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดนะ ฝั่งนี้ยังไม่ปลูกอะไรนะก็ ตั้งใจว่า ไว้สร้างบ้านสร้างอะไรกันเนี่ยนะ สร้างบ้านได้นะเกี่ยวก่อนเอาเกี่ยวอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เกี่ยวอยู่ฝั่งโน้นเนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ ปลูกอะไรนะปล่อยไกลนู้นเป็นอ้อยกับมันนะ อ้อยกับมันก็เสร็จจากนี้ก็จะโลนะแล้วก็จะไถไหมนะครับ ไถไหม ไถแล้วก็ ปูดินไหมนะแล้วก็เรียกว่าปรับปรุงดินไหม โอเคนะครับเดี๋ยว เข้ามาเลขกันนะครับ เข้ามาเลขกันครับผม คราวนี้ เดี๋ยวลูกเราก็ไม่ได้เก็บรายวันนะ ก็ไม่ได้เก็บรายเช้าเลย ไม่ใช่รายเช้าเลย เป็นเดือน2 เดือนนะ นี่ กล้วยนี่ก็ จะให้เลือกตอนกอละหนึ่งตอนกอละหนึ่งตอนนะ เพราะว่าถ้าว่าหมากเล็กนี่มันเนี่ยตอนมันเล็ก ตอนมันเล็ก นี่ตอนตะลิงปิงนะครับ ตะลิงปิงนี่ปีหน้าน่าเป็นลูกนะ ปีหน้าน่าเป็นลูกนะ ตะลิงปิงนะครับ อันนี้กล้วยนะครับกล้วย ไข่นะครับ กล้วยไข่ก็เนี่ย มัน ไม่ค่อย นั่นนะครับ ก็ต้นเล็กนะก็ต้นเล็ก ต้นเล็ก ต้นเล็กนี่เอา เราเอาต้นเล็กออก เลยนะ ต้นเดียวพอ เหลืออย่างละต้นพอนะครับ อย่างละต้นนะครับผมก็ละต้น ก็ละต้น ต้นนั้นนี่ก็เป็น มากนะมากก็เลื่อนไม่กี่ต้นเลย มากฝั่งนี้ก็ เอาก็รอไล่ต้นเหมือนกันนะ1 2 3 4 5 6 7 7 8 ต้นนะครับ7 8 ต้น แต่จริงปลูกระยะนี้เม็ดครึ่งเม็ดครึ่งนะ ผมปลูกมากระยะเม็ดครึ่งนะครับ นี่ก็ ควันนะครับ เนี่ยกับตอนมันเล็กมากเลย ตอนมันเล็กมาก ต้นมันแหลกมาพอเกิดมาสองต้นนี้ <laughs> ต้นนี้ต่อๆกันก็ อาจจะไหวทั้งสองต้นก่อนนะครับ ไหวทั้งสองต้นก่อนนะครับ นี่ไหวทั้งสองต้นเดี๋ยว เดินเที่ยวนี้เสร็จก่อนนะ อันนี้ก็กล้วยไข่นะครับ ตรงนี้กล้วยไข่ กล้วยไข่ทั้งหมดนะครับ กล้วยไข่กล้วยไข่ นี่ก็ ออกนะครับเพราะว่า ถ้าว่าเราปล่อยมันเนี่ย พอตอนดีซ่ามันนะแหลกมากเลย ต้นที่สาม ไม่ได้มาดูแลไล่เดือน หลายเดือนมาก ตอนนี้วางก่อน <laughs> ตอนนี้เอาออกดี ออกดีไหมครับ ตอนนี้ ออก เพราะถ้าเรา นอกกับ ตอนนี้ ก็แยกพันธุ์กัน ก็ตอนแรกว่าถ้าว่าไอ้เบงเนาะก็แยกพันธุ์ก็ โลมันยังไม่สมบูรณ์นะครับนี่ตอนลองกองนะครับ ลองกอง นี่ตอนนะครับผม บางคนบอกว่าตัดทางเลือด สักอะไรเสียทางนะ ห้าทางอย่างน้อยห้าทาง ห้าทางแต่ผมก็ต้นว่าจะตัดกิ่งอะไร กิ่ง เลื้องใบเลื้อง ใบแต่ใบมันเลื้อง ตรงนี้มี ตอนไหนนั่นอยู่ด้วยนะสตอนะเห็นไหมครับ เนี่ยสตอ มาดู ตาเดิมหรือว่า ตอนอะไรตอนเด็กติดตา เรา ตอนไหนกันไหนนะ เราตอนแม่ตอนเดิม ตอนเดิมเกินมาแล้วไหม ก็ค่อยว่ากันแล้วนะอันนี้ต้นกล้วย ต้นกล้วย อันนี้เป็น ลูกไปเลยนะ ต้นนี้เดี๋ยวเป็นลูกไปเลย ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกไปเลย โอ้ กอนี้ไล่กออย่างนึกออก มันจะไล่กอซ่องกอ แล้วก็ แล้วเดี๋ยวต้นไม้ออก ต้นไม้ออกนะครับผม นะ หลักๆกันน่าจะเอา ต้นนี้ก่อน อันนี้ ต้นนี้ เพราะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับซึ่งแต่ว่า ถ้าว่าเอาไว้ทั้งหมดนะ มันก็ ไม่โตนะครับ เดี๋ยวนะ ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ ต้นนี้ว่านะให้มันอยู่คนละด้านนะ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะ เอาต้นนี้ออกว่า โอเคมันโล่งๆ มีเท่าวันขึ้นก็ ไม่ได้เข้ามาเป็น2 เดือน คือเข้ามา ดูบรรดาเข้ามาใต้คลิปแต่ว่าไม่ได้เข้ามา ทำอะไรมันนะเข้ามาตัดมือตัดหญ้า นะครับ โอเคนะครับนี่สองตอน ของที่เขาไหว ตอนที่ 1กับตอนที่3นะตอนสอง เขาจะไม่ค่อยไหวนะตอนที่สอง อันนี้ตอนนี้ตัดเลยนะครับ สองต้นนี้ไว้ต้นไหน สองต้นนี้ไว้ต้นไหน แล้วตอนนี้ดีว่านะ ดีว่าคือตัดออกดีว่านะคำว่าดีว่าคือตัดออกดีว่าเอาออกดีว่า เอาออกดีว่า เอ็นเกี่ยวเดี๋ยวเขาประกาศอะไร ใกล้อยู่ นะ นี่ตอนเดิม โอเคนะครับ ตอนที่เป็นโลกแหละก็เหลือต้นเดียวต้นเดียว อย่างน้อยมันไม่ ตอนนี้ก็เล็กจังนะครับ ตอนนี้เล็กจัง ส่วนนี้กล้วยไข่นะครับ ต้องแถวนี้กล้วยไข่นะแถวที่สามมัน กล้วยนางยาแถวเล็กสุดนี่เป็นกล้วย น้ำว้ากับกล้วยอ้อม กล้วยน้ำว้ากับกล้วยอ้อมนี่ให้ต้นอะโวคาโด อะโวคาโด เห็นไหมครับอะโวคาโด โอเคนะครับ ส่วนนี้ก็มากตายหลายตอนนะขอบริมแดน ริมแดนนั่นก็ยาง ก็ว่าเดี๋ยว ตอนนี้ราคาดีอยู่ ราคามันดีอยู่ก็หยุดก่อนแล้วนะหยุดไว้ก่อนแล้วตอนแรกไว้ลอมโคนนะ โคน ค่ายไม้นะพอดีไม้หน้ามันไม่ช่วยอะไรเลย นะตัดกัน มือไม่เป็นนะ ตัดกันนะ เอาวันหลังก็รีวิวก้าวไปเลยในสวนอาทิตย์นะ ในสวนยางตาฟังนี้นะ ถ้าสวนยางตาคอนกะลงนะ บางคนก็เล่กันเบื่อเลยนะ เล่กันเบื่อนะอันนี้สวน ใน ก็เรียกว่าบ้านควน บ้านควนอันนู้นควนขาลง ตรงนี้คือบ้านควน บ้านควนอยู่ในเขต อำเภอเมืองสตูลนะครับ ก็ติดกับ ตำบลของคุดนะต่อแดนกับ ตำบลของคุดนะครับ ตรงนี้ซ้ำต้นมาเกินไปนะ ตรงนี้ซ้ำต้นมาเกินไปเอา ให้เลือกต้นเดียวพอเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ขนาดว่าต้นเดียว ก็ไม่เกินนะครับ ไม่เกิดถือ ไม่เป็นลูกนะเป็นลูก ตายนะ เนี่ย ไหวต้นเดียวพอ ต้นเดียวนี่แถวที่สอง แถวนี้ก็มี ต้นกระท้อน กระท้อนปุยฝ้าย กระท้อนปุยฝ้าย เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ เอาออกแล้วนะ เอาออกแล้วต้นพอ มากเลย เราก็ได้ใช้ปุ๋ยก็เลยว่า นั่น โอเคครับ เลือกตอนเดียว เอา ตัดปิดตาม ตัดปิดตาม คืออันกระตอนปุ๋ยควาย ตอนนอกกระตอนนอกกระตอนปุ๋ยควาย อันนี้ก็ จริงๆแล้วว่า เราเอา น้อยเพื่อน ก็เป็นต้นนี่เนาะสภาพต้น ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์คือยากเดียว เอาออกได้หมด โอเคนะครับ ต้นกล้วยตรงนู้นก็นางย่านะ ก็ได้กินแล้วนะนางย่า นางย่าก็เสียก่อนนะ นางย่าเสียก่อนเดี๋ยว คลิปต่อไปนี่ก็จะรีวิวให้ <laughs> นี่ตอนนี้ไม่ตัดหญ้าที่นะครับ ตัดหญ้าได้3โลงนะครับ3โลงก็คือ โลงเดนชุด โลง2โลง3นะครับ ตรงนี้ไล่ต้นจังหูนะ ไล่ต้นจังหูอย่าง ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เพราะถ้าว่าว่ายไปมันก็ ไม่รู้มันป่าต้น <laughs> นั่นหล่นมามันยังงาน เนี่ยบางคนเสียดาย แต่มันกล้วยบางกล้วยนี่ กล้วยน้ำว้านี่ไม่ฝืนนะ กล้วยน้ำว้านี่ไม่ฝืน อันนี้มาเกินนะครับ มาเกิน มาเกิน เนี่ยประมาณเกินก็ต้นเล็ก ต้นเล็กมันก็ไม่ มันทำไมต้นมัน ไม่โตตามนะ แต่ต้นตัวเล็กโคนล็อกด้วย โคนล็อกด้วยก็ มีปัญหาละนะครับ ตอนนี้น่าเอาลงกัน เอาลงไปด้วย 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 ปานตอนนี้มาได้เพลิน ต้นละไม่ เรียกว่าต้นหลังเคผมจำไม่ได้นะ ไม่รู้หลังเคหรือละไม่ หลังเคก็ น่าจะละไม่มากกว่านะ เห็นไหมครับ ตื้อกลองไม่ถนัดตื้อมือใส่นะ ต้นละไม่นะ ถ้าจะเป็นต้นละไม่นะ ต้นละไม่ โอเคนะครับเกือบ นั่นไป เกือบตัดหญ้าโดนไปแล้วนี่ ก็พอล็อกแรงอ่ะ ก่อนตัดหญ้า ก็จะเดินเหยียบ คนรอบๆก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้อีกตอนหนึ่ง เนี่ยพอมันออกแน่นะ มันก็เล็กกว่าเรานะตัวมันไม่สมบูรณ์เลย นะครับตรงนี้กล้วย กล้วยว่ะกล้วยอ้อย ตามตัวเอานะนี่เอา เดี๋ยวตายไหมเลย โอ้โหน้ำไหมเลย นะ ฝนตก โคนเน่าหมดแล้ว สั่งมา30 ตอน 30 ตอน เนี่ยเหลือตอนเดียวปลวกกินหมด ตอนปลวก กินหมด เป็นสุพรรณนาซุนนะ นี่ขนาดออยสุพรรณนาซุนนะครับ แสดงว่าดีจริงนะปลวกชอบ ปลวกกินหมดเลย ปลวกตัดล่องเลยๆนะ เลือกกันใด ระดับทวน นะ ปุ๋ยไม่ใช้ ของเพื่อนเขาคนเกลียงเกลียง คนเกลียงเกลียงนี่แต่ว่า มันเกลียงเกลียงมันคงจะ ไม่เป็นเชื้อราเป็นเนี่ยนะ เอาออกเลยมั้ง มาตกที่มันไหนออกนะครับ นี่บอกมัน ได้เอาใบ เนี่ย ใบค่ายเนี่ยใบอะไรก็เลย ใบเก๋นะออก กล้วยสุพรรณออยกล้วยออยสุพรรณนาสุอันนี้ ตอนหัวข้า นี่ ข้าแดง ต้นนี้เคยปลูกขี้บินไว้ด้วยนะแต่นี้ แต่มันเป็นขี้บินอะไรก็แล้วขี้บินสำหรับ ทำยานะ ไม่ใช่ขี้บินแกง ไม่ใช่ขี้บินแกง ก็เลย ตัดออกมาแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็ ด้วย เห็นลำมันรีบ พอเห็นใบนี่ว่าเขาต้องว่าหญ้าคา เห็นลำน้อย ถ้ามันเป็นเชื้อรานะ เนี่ยลำดำลาดำก็เลย ไม่ใช่อ้อยดำนะ <laughs> ไม่ใช่อ้อยดำไม่ใช่อ้อยแดงนะ เป็นอ้อย สุพรรณ อ้อยสุพรรณนาสูตรนะ ก็สั่งมาจาก ของอาจารย์นะอาจารย์ธงชัย30ตอนนะแต่ก็ อะไรกินมาละปลวก เอาตอนลงปลวกกินมานี่2 ปีนะ ปีที่2นะ ปีที่2เดี๋ยวต้องถ้าอยากกันก็ต้องไปไล่คลิป ก็จะแลกตัวอย่าง อีกที่นะการปลูกอ้อยเราก็ ปลูกตามภาษาเรา มีอะไรก็โซ่ลงโซ่ลงไป หนึ่งก่อ โอเคนะครับ ก็เลยได้ก็ได้ เลยได้ เลยได้นะ เลยได้ไหมครับ เลยได้ไหม เลยได้ไหมครับผม นี่ตอนนี้ตายแล้วยอดนี่ตายแล้ว นี่มันตาย แล้ววัดรอน้ำ มันตายไปแล้ว นะ ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว มันก็คงจะแก่ตายของมันนะเดี๋ยวลองวางไว้เลยเดี๋ยวเพื่อมันเกิดไหมนะลองวางไว้ตรงนี้ <laughs> วาง อันนี้อีกต้นนึง นะ นี่ต้นตอมโอเคครับนะเห็นดวงจันทร์ไหมครับ มันมีกี่คำ8 คำนะมั้ง ข้างขึ้นนะ อ๋อไม่ใช่วันกับข้างขึ้นนะขึ้น เดือน เดือนอะไรเดือน 11แค่ออกพรรษาแล้วนะ แค่ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับ ข้างขึ้นข้างขึ้น โอ้ยตรงนี้ก็ ออกสิ ตรงนี้น่าจะเอาออกหมดเพราะว่ามันเวลาตัดหญ้าเนี่ย ตัดหญ้านี่มัน เนี่ยมีต้น กระท้อนอยู่ข้างด้วย พอตัดหญ้าจะมีปัญหากับ ต้นกระท้อนทุกที่นะ เดี๋ยวไว้ต้นก่อน ไว้ต้นตัดต้นนี้ออกไป แต่มันโค่นคือตัดไล่รอบเลยมันก็ยังไม่ นั่นนะ โอเคครับ ไว้สักต้น ตรงนี้น่าจะเอาออกหมด ตรงนี้เอาออกหมดดีวะ เพราะมันมีกลวยกอเยอะอยู่แหละ กอมันเล็กมาก นี่นะ นี่นะ มันเล็กมาก มันเล็กมาก โอเค นี่กระท่อม อีกอันนึงกระท่อมอีกอันนึงครับผม ก็มือแหละ แล้ว นี่น่าจะเป็นกล้วยหินนะครับ กล้วยหิน <laughs> ตอนแรก ก็สงสัยอยู่ตั้งนานว่าเป็นกล้วยอะไรนะ เห็นไหมครับ คิดว่านะ <laughs> เขาเรียกว่ากล้วยหนับว่า กล้วยหนับว่าแต่มันไม่สมบูรณ์ แต่แรกช่วงแรกมันกล้วยหินหรือว่ากล้วย อะไรนะกล้วยเตือน แต่ว่าไม่ใช่กล้วย เขาว่ากล้วยอะไร กล้วยแต่เขา กล้วยตานีอ่ะ บางทีอาจจะเป็นกล้วยตานีก็ได้นะ ถ้าเป็นกล้วยตานีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ เพราะว่า ใน อะไรก็เรียกว่า ในบ้านนะในบ้านหลังบ้าน จะเป็นกล้วยตานีมากนะเพราะว่ามันอยู่เขตในเมือง พอเขตในเมืองนะถึงมันสามารถที่จะขายได้ อาทิตย์สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ตัดทีแหละส่งเนี่ยน่ากล้วยตานีจริง นะครับ ว่าใจแต่ใบมัน แต่ว่า แต่เดี๋ยวตอนดอกปีนี่ก็จะรู้นะ น่าจะเป็นกล้วยตานีจริงนะ พอใบสวยจัง ใบสวยใบ ถ้าปลูกได้ก็ต้องอะไรก็แล้ว กันลมนะปลูกให้มันแน่นๆปลูกให้แน่นๆๆถึงรอบๆเนี่ยตอนไหนถ้าว่าเป็นกล้วยตานีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีกันนะครับ โอเคครับมืดค่ำแล้ว ก็ แล้วก็ต้องเดินทางกลับ ก่อนก็ลงแล้วนะ วันมานอนสตูลอยู่กลางคืนแล้ว รับไปควนกะลงเอ็ดลาว อันนี้ว่าสักตนวะ ว่าสักตนว่าสักต้องต้นนั่นนะ เดี๋ยวก่อนมันนั่นกัน พอตอนใหญ่ๆนี่เสียดายล่ะ เมื่อเราตอนไหนไหว เราตอนไหนไหว ว่าสักต้น สองต้นเกิน สองต้นมันไม่มีปุ๋ย สองต้นไม่มีปุ๋ย โอเคนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณที่ ติดตามชมนะครับผม เจอกันไหมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูดวงจันทร์ไปด้วย นี่วันจันทร์ ขึ้นกี่คำนะ วันพุธตีแล้วไม่ใช่วันพุธตีแล้วนะ อ๋อ10 คำว่าเลยนะอ๋อ10 คำแล้วนะมั้ย วันพุธ ตี 3ไหมวันพุธตี 2วันพุธตี 2นี่แรม15 ค่ำแรม15 ค่ำอันนี้ก็ขึ้น อันนี้วันจันทร์ก็โอเคนะครับ วันจันทร์ข้างขึ้นนะครับ พบกันไหมครับสวัสดีครับผม